ค่อยช้านะผมส่วนสกิล buff เอฟเฟกต์แอนิเมชันค่อนข้างที่นานไปนิดสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกในทุกเกมเป็นอย่างมาก ผมขอแนะนำเป็นมารุช็อปกันเลยนะผมบอกได้เลยว่าทุกแพ็กเกจนะผมได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์กันเลย การันตีความปลอดภัยนะผมเพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า สาม ปีแล้วนะผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง iSunfunny อยู่เกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าต่าง ไอ ดี โทวะซิซึนะกับตัวใหม่นั่นเองเนื่องจากว่าคลิปเมื่อวานนี้นะผมผมได้ทำการถล่มเปิดกาชาตู้ไม่เพิ่มโอกาสไปนั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนหลังไปดูกันได้ตรงมุมขวาตัว ไอ ได้เลยนะผมว่าผมเปิดไปกี่ตัวแล้วก็เปิดได้เรนเจอร์ตัวไหนบ้างนะผมอ่าก็สำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะผมที่ผมเปิดได้ในคลิปเมื่อวานนี้นั่นเองก็เป็นทางด้านของมูนนักล่าดันเจียนนะผมอ่ะทีแรกเป็นมูนหัวขโมยนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้บอกได้เลยว่าความสามารถของเรนเจอร์ตัวนี้เข้าข่ายในรอบของโคลโบเลมแอมิเลียเลยนะผมหรือว่าตัวของลีซีโร่นั่นเองอ่ะก็เป็น combo เดียวกับทางด้านของน้องแรมกับตัวของเบียทิสเลยนะผมอ่ะสำหรับ combo ตรงนี้ก็จะเป็นกระเด็นถอยหลังเมื่อออกปฏิบัติการนะผมสำหรับสายว่องไวนั่นเองก็จะมีโอกาสที่จะทำให้สายว่องไวกระเด็นถอยหลังนะผมเมื่อเรนเจอร์ตัวนี้ปล่อยตัวออกมานั่นเอง rate การติดถือว่าติดเยอะนะผมสำหรับความสามารถตรงนี้อ่าสำหรับใครที่ไม่มีตัวแบบอ่าตัวขัดขวางตัวสายว่องไวเก่งๆหรือว่าตัวสายว่องไวตัวป่วนก็สามารถเอาเรนเจอร์ตัวนี้ไปแก้ทางได้เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้นะผมอาจจะมีข้อเสียค่อนข้างที่เยอะนิดหน่อยแต่ว่าถ้าคนที่รับข้อเสียตรงนี้ได้ก็อาจจะใช้งานได้ดีประมาณนึงเลยสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้นะผมเป็นธาตุไม้สายว่องไวธาตุกับสายถือว่าโอเคแล้วนะผมอ่ะส่วนสกิลที่หนึ่งของเรนเจอร์ตัวนี้นะผมจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบวิ เพิ่มค่าความเสียหาย critical hit สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบวิ แล้วก็เปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่อีก สิบ วินาทีนั่นเองสำหรับสกิลนี้นะผมจะคล้ายๆกับตัวของพวกของบอสเท่เลยนะผมสำหรับสกิลตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสกิลตี cri นั่นเองก็ถือว่า buff ให้กับสายว่องไวจะตี cri หนักขึ้นเล็กน้อยไม่ถือว่าเยอะมากนะผมอ่ะและอีกหนึ่งสกิลจะเป็น damage จะเป็นยกเลิกผล buff ของศัตรูแล้วก็สร้างความเสียหาย สองพันสี่ร้อย ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบ วิเลยนะผมสำหรับสกิลนี้ไม่มีอ่ะทะลุอมตะนะผมแต่บอกได้เลยว่าถ้าอยู่กับทีมที่ดีสกิลนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสกิลที่ดีเหมือนกันนะผมอ่ะสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้โดยรวมแล้วเป็นตัว damage ที่ไม่ทะลุแต่ที่อ่ะรู้ๆก็คือเรนเจอร์ตัวนี้นะผมมีความสามารถค่อนข้างที่ดีบวกกับเรนเจอร์ตัวนี้สามารถทำเป็นเรนเจอร์เก้าดาวได้ด้วยก็เลยมีความน่าสนใจนั่นเองอ่ะสำหรับ ความสามารถ hyper นะผมความสามารถที่ผมแนะนำหลักๆ ก็จะเป็น last attack หรือว่าโจมตีครั้งสุดท้ายนั่นเอง ความสามารถนี้น่าจะดีที่สุดสำหรับ Ranger ตัวนี้แล้วนะผมและอีก สอง ความสามารถจะเป็นฟื้นคืนแรกกับต้านการหลงเสน่ห์หรือว่าต้านการลำนำเย้ายวนนั่นเอง สอง ความสามารถนี้ผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะผมอ่ะส่วนค่าพลังโจมตีกาย Ranger ตัวนี้ให้มาถึง หกแสนเลย max ก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้าน ถือว่าเยอะมากๆ ค่าพลังชีวิตให้มา สองจุดหก ล้าน max ก็ประมาณ ห้าจุดสอง ล้าน ถือว่าเยอะเหมือนกันสำหรับค่าพลังชีวิต ก็ถือว่าค่า status ค่อนข้างที่สูงมากๆ จุดยืนของ Ranger ตัวนี้นะผมยืนจุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ สามารถหลบ skill จากระยะยืนได้เลย แล้วก็เคลื่อนที่ถือว่ากลางๆ ก็ แปดสิบแปด ก็ถือว่ากลางๆนะผมอ่ะและอีกอย่างหนึ่งเวลารอทักษะนะผม Ranger ตัวนี้ก็ cooldown อยู่ที่ สิบสอง วิปกติหมดเลย หลบ skill ให้มาก็พื้นฐานหมดเลยนะผมระยะการสร้าง Ranger ใหม่ เก้า วิ max ก็จะประมาณอ่า สี่จุดห้า วินะผมและถ้าใช้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ไม่ถือว่าเยอะสำหรับเกียร์ที่ผมแนะนำถ้าใครที่มีเซตคริสต์มาสก็สามารถติดเลสอ่าเซตคริสต์มาสได้เลย ส่วนผมผมจะติดเป็นเกียร์ประยุกต์ไปก่อนเนื่องจากว่าผมไม่ได้ใช้ในเกมตั้งรับหรือว่าเกมอ่าเล่นเองครับผมเอามารีวิวเฉยๆผมก็เลยติดเกียร์ให้ประมาณนี้กันสำหรับสายฟรีเกียร์ที่ผมแนะนำจะเป็นทางด้านของธนูอ่ารองเท้ากระเป๋าหรือจะเป็นธนูโล่กระเป๋าก็ได้ หรือใครจะเป็นปืนธเนต sniper โล่กระเป๋าหรือปืนธเนต sniper รองเท้ากระเป๋าก็ได้เนื่องจากว่าในเดือนมี buff อยู่นะผมก็เลยทำให้ Ranger ตัวนี้ใช้งานได้ดีนั่นเองเดี๋ยวก็ไปรีวิวกันที่ด่าน stage หลักกันเลยนะผมว่า Ranger ตัวนี้จะเก่งขนาดไหนกันนะผมแล้วก็ damage มันจะหนักหน่วงขนาดไหนกัน ก่อนที่เราจะไปรีวิวกันผมก็ขอฝากไว้หน่อยกันก็เป็นทางด้านของมารุช็อปนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS บอกเลยว่าราคาย่อมเยามากๆ แล้วก็ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์กันเลย บอกได้เลยนะผมว่าร้านนี้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า สาม ปีแล้วนะผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอ่ะก็สามารถไปตามกันได้ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะผมอ่ะเดี๋ยวก็มารีวิวกันเลยว่าตัวของมูนตัวนี้จะเก่งขนาดไหนกันนะผมเดี๋ยวก็มาทดสอบกันด้วยว่าความสามารถจะเป็นยังไงนะผมในร่าง hyper แต่ตอนนี้ผมขอรีวิวร่าง ultra ก่อนนะผมส่วนร่าง hyper เดี๋ยวผมจะมาทดสอบอีกทีละกันนี่เคลื่อนที่ก็ถือว่าไม่ค่อยช้านะผมส่วน skill buff เอฟเฟกต์แอนิเมชันค่อนข้างที่นานไปนิดนึงแล้วก็ส่วนถามว่าเอฟเฟกต์ขึ้นหัวเร็วไหมผมมองว่ากลางๆผมก็ถือว่าติดค่าแอนิเมชันสูงเหมือนกัน ส่วนการโจมตีปกติของ Ranger ตัวนี้จะเป็นการปาดาบนะผมก็ถือว่าโอเคประมาณนึงเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill damage กันว่า skill damage จะเป็นยังไงกันผมอ่ะนี่ skill damage จะเป็นการเรียกสมบัติผมออกมาโจมตีนั่นเองก็จะเป็นการพุ่งออกไปเข้าโจมตีผมนี่อ่าก็ถือว่ามีค่าแอนิเมชันค่อนข้างที่นานเหมือนกัน ส่วน damage เท่าที่ผมเห็นถือว่าแรงใช้ได้สำหรับในเลเวลเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบผมอ่ะถ้า Ranger ตัวนี้ปั้น max ก็ damage น่าจะสูงปรี๊ดเหมือนกันผมตัวนี้ผมเห็นแถวแถวลีกเพชรหนึ่งเพชรสองเขาปั้นมาใช้กันค่อนข้างที่เยอะผมอ่ะโดยความสามารถ hyper ที่ค่อนข้างที่ดีอยู่แล้วผมก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งคือ damage skill ก็ไม่ถือว่าน่ารังเกียจผม damage ก็ถือว่า เป็น damage ที่หวังพึ่งได้เลยแหละสำหรับ Ranger ตัวนี้อ่ะก็ประมาณนี้กันผมสำหรับการรีวิวด่านนี้โอ้โหบอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังผมสำหรับ Ranger ในรอบนี้ นี่อ่าตะกี้เห็นการข้ามด้วยนะผมหรือว่าจะเป็นลึกเฉยๆอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เท่าที่ผมเห็นก็มีการข้ามเล็กน้อยนะผมสำหรับ Ranger ตัวนี้ก็ข้ามอยู่ประมาณระดับหนึ่งไปปลายนะผมถึงระดับสองได้เลยแหละนี่ เดี๋ยวก็มาดูกันว่ามันจะข้ามลึกขนาดไหนกันผมเดี๋ยวลองทดสอบอ่าสำหรับ mini boss ตัวนี้แล้วกันว่าถ้าเดินมาถึงตรงนี้มันจะโดน damage ไหมผมตอนนี้คือโอ้โหก็โดนอยู่นะผมก็ถือว่ามีการไล่ระดับจากหน้าไปหลังแล้วก็บางทีก็อาจจะมีการข้ามเล็กๆน้อยๆบ้างละกันผมสำหรับตรงนี้อ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับด่านนี้โอ้โหบอกเลยว่ามีความน่าสนใจเหมือนกันนะผมอ่ะ damage โดยรวมแล้วผมก็มองว่าแรงอยู่ประมาณนึงเลยนะผมส่วนคะแนนการออกแบบ Ranger ตัวนี้ผมให้ประมาณเจ็ดละกันเนื่องจากว่าออกแบบได้ค่อนข้างที่เท่นะผมและอีกอย่างคือผมชอบร่างเก้าดาวของ Ranger ตัวนี้มากๆนะผมแบบมันเท่มากๆผมมีแมสใส่แล้วก็เป็นร่างแบบอ่าออกทองทองดำๆนะผมก็ค่อนข้างที่เฟี้ยวเลยสำหรับ Ranger ตัวนี้ถึงแม้ว่า skill จะไม่ทะลุอมตะแต่บอกเลยว่า Ranger บางตัวนะผมที่มันมีอัลกอริทึมสูงๆหรือว่าค่าแฝงถึกๆนิดหน่อยอันนี้ก็ถือว่าใช้งานดีแล้วนะผมสำหรับบางตัวนะผมอย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างก็เหมือนกับตัวของลูเดียสนะผมลูเดียสที่แบบไม่มีทะลุอมตะแต่บอกว่าอ่าผมมองว่ามันใช้งานดีเนื่องจากว่าอัลกอริทึมมันแบบค่อนข้างที่ดีนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage skill จะมีการข้ามไหมนี่ ตะกี้ก็จะเห็นผมว่ามีการข้ามเล็กน้อยอ่าก็มีการข้ามแบบระดับหนึ่งไปปลายผมนี่เท่าที่ผมเห็นก็มีการข้ามอยู่นี่มาถึงตัวนี้ได้เลยนะผมอ่าก็ถือว่ามีการข้ามละกันอ่านี่บอกได้เลยว่าข้ามตรงนี้ก็ถือว่าไกลเหมือนกันนี่โอ้โหบอกเลยว่าโดนไปทีนึงก็มีร้องเหมือนกันสำหรับ Ranger ตัวนี้เป็นตัว damage ธาตุไม้นะผมผมมองว่าเป็นตัวที่อ่าน่าสนใจเหมือนกันเนื่องจากว่า damage ธาตุไม้เป็น damage ลูกหลักของตัวเกมครับผมและอย่างนึงคือมันหาได้ง่ายแล้วก็ปั้นได้ค่อนข้างที่ง่ายด้วยสำหรับ Ranger ตัวนี้ใครที่อยากจะปั้นมาเล่นจริงๆผมแนะนำเพียงแค่รีวิวหนึ่งร้อยสี่สิบก็พอเนื่องจากว่า damage เท่าที่เห็นอ่าเท่าที่ผมทดสอบมาแล้วก็เล่นมาในด่าน stage หลักผมอ่ะผมรู้สึกว่าไม่ค่อยแรงอย่างที่คิดแล้วก็ถ้าลองไปเล่นใน พี วี พี จริงๆอัลกอริทึมใน พี วี พี มันค่อนข้างที่แบบไม่ค่อยแบบอ่าสมดุลเท่ากับด่าน stage หลักนะผมเอาง่ายๆคือมันแล้วแต่ลีกนั่นเองสำหรับ พี วี พี ยิ่งอ่า พี วี พี เราอยู่ลีกสูงผม Ranger ที่เราคิดว่าใช้งานดีบางตัวอาจจะใช้งานไม่ค่อยดีก็ได้นะผมนี่อย่างเช่น Ranger ตัวนี้เรารีวิวในด่าน stage หลักอ่ะอาจมองว่ามันเก่งมากๆแต่ถ้าเราแบบเอาไปลองเล่นใน พี วี พี ปุ๊บอ่ะอาจจะดูเลยนะผมอาจอาจจะรู้เลยว่าข้อเสียมีตรงไหนบ้างผมสำหรับ Ranger ตัวนี้ข้อเสียหลักๆที่ผมเห็นคือความเปราะบางที่ค่อนข้างที่สูงตายง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ผมไม่มี skill buff ช่วยทีมเลยเอาง่ายๆคือเป็น skill ที่แบบเสริมทางตัวกันบินไม่ก็เป็นเสริมทางแบบอ่าภาคตัวคลิภาคพื้นผมอ่ะก็ประมาณนี้กันสำหรับ Ranger ตัวนี้ผมมองว่าเป็นตัวกึ่งๆที่แบบ จะเก่งก็ไม่เก่งผมจะแบบจะอ่อนก็ไม่อ่อนผม Ranger ตัวนี้ก็อยู่ในระดับกลางๆกันสำหรับใครที่อยากจะใช้ก็ถามว่าใช้งานดีไหมก็อยู่ในระดับที่อ่ะพอใช้ละกันผมสำหรับ Ranger ตัวนี้อ่ะก็ประมาณนี้กันสำหรับการทดสอบตัวของมูลตัวใหม่ผมหรือว่าตัวของอ่ามูลแบบ มูลหัวขโมยตัวนี้ผมหรือว่ามูลนักล่า dungeon นั่นเองสำหรับ Ranger ตัวนี้ผมนักล่า dungeon ตัวนี้บอกเลยว่าความสามารถเท่าที่ผมได้ทดสอบมาถือว่าเก่งเลยและอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้ผมมันใช้แร่น้อยอยู่แล้วพอๆกับแบบพวกบอสจระเข้พวกนี้เลยผมผมก็รู้สึกว่า Ranger นี้อาจจะมีความน่าสนใจในอนาคตก็ได้เนื่องจากว่าความสามารถตรงนี้ผมอ่ะก็เป็นกระเด็นเมื่อออกจากการของสายว่องไวด้วยมีโอกาสที่จะทำให้ Ranger สายว่องไวกระเด็นนั่นเองก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่กวนโอยผมถ้ายกตัวอย่างสายว่องไวที่เก่งๆก็จะมีน้องเลมบ้างผมแล้วก็จะมีพวกแบบพิชเชอร์อาจจะมีไกลทองพวกนี้ผมที่แบบเห็นเขาใช้กันค่อนข้างที่เยอะและตัวนี้บอกเลยว่าถ้าตัวนี้ปล่อยออกมาปุ๊บมีโอกาสที่จะขัด skill ของ Ranger ตัวเหล่านี้ได้ค่อนข้างที่ดีเลยและอีกอย่างหนึ่ง stage วิ่งผมก็ใกล้จะจบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่วิ่งได้เท่าไหร่ก็อย่าลืมมาขิงผมได้ผมตอนนี้คือผมวิ่งประมาณ สองถึงสาม หมื่นเองผมเดี๋ยวผมก็น่าจะทยอยไปวิ่งให้มันได้แต้มสักแสนสองแสนผมเนื่องจากว่าผมก็ต้องการตั๋วมาเปิดตามล่าตัวแสงนั่นเองถ้าแสงผมไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาคู่กับบาวไก่ทองผมแต่ที่รู้ๆคือถ้าใครที่อยากจะเปิดตู้กาชาผมแนะนำตู้แสงเลยส่วนตู้ธาตุมืดอ่าก็ไม่รู้ว่าจะมีตู้อ่าตัวเก่งมาไหมผมมองว่าน่าจะมีตัวเก่งมาแหละแต่ว่าน่าจะเป็นในทางป่วนมากกว่าไม่ก็ทาง summon หรือว่าทาง stun มาเลยผมอย่างเช่นแบบพวกแบบอ่าถ้าให้ผมยกตัวอย่างผมมามาแบบพวกแบบอ่ามูนเยลลี่ไม่ก็แบบ ตัวพวกธีมฮาโลวีนผมเพราะว่าอ่าเดือนนี้ก็น่าจะจบเร็วแล้วก็น่าจะมีกิจกรรมฮาโลวีนเข้ามาด้วยผมก็คาดว่าน่าจะมาพวกแบบไม่มอบินก็แบบพวกแบบเจสสิก้าเนโคเมนเซอร์อะไรพวกนี้ก็มีโอกาสมาเหมือนกันนะผมครับถ้าแสงธาตุมืดอ่ะก็ไปลุ้นกันอีกทีแล้วกันไม่รู้ว่าเดือนนี้จะมีกิจกรรมฮาโลวีนมาไหมนะผมอ่ะก็เท่าที่ผมรู้นะผมไม่รู้ว่าเดือนนี้มันใช่หรือเปล่านะผมอ่ะก็ปกติแล้วน่าจะประมาณเดือนกันยาไปปลายเดือนกันยานะผมเท่าที่ผมรู้ก็น่าจะมีทางด้านของกิจกรรมฮาโลวีนเข้ามาแต่ไม่รู้ว่าจะตรงกับปีนี้หรือเปล่านะผมอ่ะก็มาลุ้นกันอีกทีว่าจะมีมาแจกไหมสำหรับเกียร์หน้าของชุดฮาโลวีนชุดฮาโลวีนบอกได้เลยว่าใครที่ได้มายกระดับ ไอ ดี แน่นอนผมใช้อยู่นะผม ไอ ดี หลักผมใช้อยู่หกชุดเลยก็ใช้งานดีมากๆผมสำหรับเกียร์ชุดฮาโลวีนตรงนั้นอ่ะและอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers นะผมในราคาที่ถูกกว่าในเกมเป็นอย่างมากผมขอแนะนำเป็นมารุช็อปเลยนะผมบอกได้เลยว่าสายเติมในระบบ iOS ไม่ควรพลาดนะผมได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยบอกได้เลยว่าร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่าสามปีไม่ต้องกลัว refund นะผมเพราะว่าร้านนี้ รับประกันความปลอดภัยแน่นอนนั่นเองสำหรับใครที่เป็นสาย Android และอยากเติมแพ็กเกจในระบบ iOS ก็สามารถไปเติมกันได้ถึงแม้ว่า Ruby จะแยกกันแต่สุดท้ายแล้วของรางวัลก็ยังได้ใน ไอ ดี เดียวกันเหมือนเดิมนะผมสำหรับใครที่สนใจลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวตัวของมูนประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ